ก่อนอื่น
ขอ
ครับ
ต้องแสดงความยินดีกับพี่นะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ
ยินดียินยินดีอะไรครับ
ยินดีที่ได้อยู่ที่เดิม
อ๋อก็เจ้านายเขาเมตตาก็ต้องอยู่ที่เดิมครับ
ค่ะ
คือ
น้องๆใจหายตอนแรกที่เห็นโผค่ะ
เมื่อวาน คือก่อนอันเนี้ยก็ก็ก็ทราบมาประมาณหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะมีชื่อพี่เต่าเนาะว่าจะโดนย้ายจริงเหรอแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้เช็คเพราะว่าเมื่อวานทำสกู๊ปแล้วเห็นอีกทีในข่าวออนไลน์ว่าโอ้โหพี่เต่าอยู่หน้าเลยว่าไปเป็นรองผบชน
เออ อืม
ใจบอยใจเปิ้ลที่ไปอยู่ตะตุ่มพี่เต่า
ใช่
<laughs> พี่เต่าบอกเชื่อได้หรือเปล่าแหมเสียงวัน <laughs> แต่ตะกี้
เสียงยังใสอยู่เสียงยังใสอยู่
เออแต่ตะกี้เนี่ยถามจากท่านเอกเอกอังสนานนท์
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้อ่าสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ก่อนจะเข้าสายพี่เต่าเนี่ยท่านก็บอกว่าพักเบรกเลยพอถึงการเสนอชื่อพี่เต่าไปเป็นรองผบ
ครับ
มีการทัก
ชนเนี่ยพักเบรก
อ่ามีการทักท้วง
ให้ผบไปทบทวนไปหาเหตุผลมาซินั่นละพี่เต่าก็
อืม
ครับ
เลยอยู่ที่เดิมไม่รู้ใคร
ก็ก็ผู้ใหญ่ท่านท่านเมตตาท่านก็มองว่าการทำงานอยู่ในจุดนี้น่าจะมีประโยชน์กว่าที่อื่นท่านท่านก็เลยมีความเห็นกันไปแนวทางที่เดียวกันประมาณนั้น
ก็นั่นน่ะสิ ใครดูจากดาวอังคารก็รู้ผลงานขนาดนี้
ใช่ค่ะ
นะพี่เต่า
ครับ
เป็นผู้บัญชาการยังได้เลยไหมโผที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้อย่าเลยครับเอาเอาตัวให้รอดไปวันๆดีกว่า
<laughs>
เอาว่ามีกำลังในการทำงานมีกำลังในการที่จะเอ่อกินข้าวกินอาหารได้พอแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
อื ม
ครับครับ
พี่เต่าแล้วอ่ะอ่ะไม่ถามแล้วกันว่าพี่สงสัยใครเนาะมาเสนอย้ายพี่ใครเนาะมาแซะพี่จะถามแบบนี้แล้วกันพี่เต่ารู้สึกหวั่นใจแต่แรกไหมว่าเฮ้ยมันมันจะจะจะ
กระแสนี้มาได้ไง
จะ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 อยู่หรือจะไปวะเนี่ยเราเมื่อวานเนี่ยโต๊ะประชุมเมื่อวานเนี่ย
อ่า
เราเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นความถูกต้องแล้วก็เป็นความดี
อืม อืม
แล้วก็เป็นการทำชื่อเสียงให้ให้องค์กร
ให้หน่วย อืม
รวมรวมทั้งเราไม่ได้มีความผิดอะไรอะไรพวกนี้ประมาณว่าความดีที่เราทำอ่ะกับองค์กรเนี่ย
อ่า อืม
มันมันจะเป็นเกาะหรือความถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นเกาะคุ้มคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งหมดนะครับ
อืม อ่ะอ่ะถ้าพี่เต่าคิดอย่างนั้นผมว่าพี่เต่าคิดได้ได้ดีนะคิดบวกนะแต่ผมเนี่ยหรือเปิ้ลหรือคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าแต่มันก็ต้องมีมูลแล้วล่ะว่าอ้าวเขาเสนอย้ายเรารอบนี้เรารอดเราก็ไม่รู้ว่าเวทีถัดๆไปมันจะเป็นเช่นไรถูกไหมพี่เต่าตรงนี้การทำงานต้อง
อืม ค่ะ
คือคือเราทำงานเยอะเราก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราเยอะ
ปรับไหมพี่ อืม
อืมค่ะ
นะครับคนที่เสียประโยชน์คนที่อะไรนะครับมีเยอะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเราเราก็ต้องเจอกันตรงนี้อย่างเงี้ยทุกปีแหละ แต่เราเราเชื่อว่าเรายังมี
อืม
ผู้บัญชาแล้วก็คณะกรรมการกตลอะไรพวกนี้ที่ยังยังอยู่ เบื้องหลังการ
ยืนหยัดความถูกต้อง
ทำงานที่ที่ปราชดะหรือสุ่มเสี่ยงของเราอะไรพวกนี้
อืม
คอยดูแลให้ความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นตำรวจเราก็คงต้องเดินหน้าทำงานอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี
อื
นี่แหละ
คงไม่ต้องไปไปไปกลัวอิทธิพลมืดอะไรอะไรที่จะมา
ม
เอ่อกลั่นแกล้งเรา
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
องค์กรเราเป็นองค์กรใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเรายังดูแล พี่น้องทุกสุขและให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนไม่ได้เนี่ย ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ผมว่านะผู้ใหญ่เขาก็ไม่รู้ว่าเขา ก็คงคงคงเดินไปไหนโดยไม่สง่างาม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปกป้องก็คือต้องปกป้องคนที่ทำงาน และคนที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง มันก็เป็นสิ่งที่ชอบแล้ว
อืม
อันเนี้ยมันก็คือเป็นกำลังใจให้เราอยากทำงานต่อไป
ค่ะ
ให้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการกตลแล้วก็ท่านผบตรท่านผู้บัญชาการและทุกคนนะครับที่ที่ที่ ยังไว้วางใจให้อยู่ทำงานต่อนะครับ
ถ้าคนที่ทำงานอย่างพี่เต่า แล้วก็ยังโดนย้ายเมื่อวานนี้ย้ายสำเร็จผมว่าจะมีตราบาปเกิดขึ้นนะ เพราะว่าภาพชัดนะพี่เต่า
อืม
อ่ะผมไม่ได้เข้าข้างพี่เพราะว่าพี่ดีกับผมพี่ดีกับเพื่อนหรือว่าดีกับทีมงานของช่องเก้านะแต่ว่าก็เห็นอยู่ว่าทำงานน่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ มีผลงาน
คุยกี่ครั้งก็ก็ทำงานน่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหมพี่เต่าแต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุผลซึ่งเห็นไหมล่ะพอเขาท้วงเหตุผลที่เอามาย้ายพี่มันก็ฟังไม่ขึ้นไม่หาหามารถไม่สามารถหาเหตุผลใดๆมาหักล้างหรือมาสนับสนุนเพิ่มเติมให้พี่โดนย้ายได้
ครับ
ก็ยินดีกับพี่แล้วกันนะตรงนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละเข้าเรื่องของเราดีกว่าเปิ้ล
ค่ะ
ครับ
<laughs> เมื่อวานขนาด
อา
ครับ
ประชุมพี่เต่ายังลงพื้นที่เลยเมื่อวานไปภูเก็ตมาเหรอครับ
อา
คือก็ต้องบอกว่าเอ่อเมื่อวานก็เป็นการประชุมเรื่องเรื่องตำแหน่งซึ่งมันก็สำคัญกับ
กระบี่
อืม
ค่ะ
หน้าที่การรับราชการของเรา
อ่า
ค่ะ
แต่ผมผมก็มองว่า งานทุกอย่างนะครับก็ต้องเดินต่อไป
อืม
จะถูกย้ายหรือจะอยู่ที่เดิมก็ต้องทำจนนาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้น
ครับ เออ
เมื่อวานก็ไปกระบี่มา
กระบี่ค่ะ
อ๋อกระบี่
ก็ไปกระบี่มาก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม
ซึ่ง มีพฤติกรรมในการไปเรียกรับทรัพย์สิน
ครับ
จาก จากผู้ประกอบการอะไรพวกนี้นะครับก็
อืม
ศาลศาลทุจริตการก็เลย ออกหมายจับสองสองนายนะครับก็ เป็นการบังคับใช้กฎหมายนะครับเมื่อวานดำเนินการจับกุมเรียบร้อยนะครับได้พร้อมของกลางนะครับ
พฤติการเป็นยังไงพี่เต่าเคสนี้
พฤติการณ์ค่ะ
พฤติการเนี่ยคือเป็นการ ปรับปรุงอาคาร หรือของอะไรนี่แหละนะครับ
ครับ
แล้วก็ ผู้รับเหมาเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
นะครับแล้วก็ มีความรู้จักกับกับ กับนายอำเภอนะครับ
อืม
ดีนะครับแล้วก็เป็นอสด้วย
อืม
นะครับพฤติการเนี่ยก็คือพอมีการรับเหมาก่อสร้าง ค่ารับเหมาก่อสร้างเนี่ยห้าแสนบาท
ผมไม่เยอะนะ
ห้าแสนตรงเนี้ย
เออ
มันมันมันแทบจะไม่ได้กำไรเลย
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งที่ที่เขาได้รับกระทำก็คือมันมีคำพูดคำพูดเดียวที่ มันต้อง ดำเนินคดีกันหรือไม่ยอมกัน ก็คือ เมื่อมีการรับเหมาก่อสร้างเนี่ยห้าแสนเนี่ยก็มีการให้ คนใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักเนี่ยโทรไปบอกก็เสร็จงานก็ เอามาจ่ายห้า ห้าหมื่นห้าหมื่นก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืมค่ะ
อ่าผู้ประกอบการเนี่ยก็มองว่าเออกำไรก็ไม่ได้เลยยังต้องมาจ่ายอะไรพวกเนี้ย
อืม
ค่ะ
ก็ก็เหมือน ไม่อยากจะจ่าย
ค่ะ
แต่ก็ยังบังบังคับฝากผู้ใหญ่บ้านไปฝากคน
อืม
อืม
นู้นคนนี้ไปอะไรพวกเนี้ยให้ให้มาจ่าย
ครับ
อืม
ซึ่งเขาก็คิดว่าเขา ไม่ได้ความเป็นธรรม
อืม
นะครับ แล้วเขายังบังคับมาด้วยว่าถ้าไม่จ่ายก็ให้มาเขียนลาใบลาออกจาก ผู้ใหญ่บ้านไปผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปแล้วก็ อาสาสมัครไป
พี่เต่าแต่เคสนี้
อือฮึ
คือ
หมายความว่าเขาทำงานจบและเบิกเงินห้าแสนมาแล้วถูกไหม
แสดงว่า แสดงว่าไม่ได้ตกลงกันก่อนที่จะเซ็นสัญญา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นสัญญาแต่เป็นการบังคับเพราะว่าเป็นผู้ใต้บัญชา
แต่มาขอ จ่ายทีหลังอืม
อืม
โดย อ่าเขาเป็นผู้ใต้บัญชาด้วยแต่ไอ้คำพูดคำนี้
อ๋อ
มันทำให้ เหมือนเป็นการบังคับเขาให้ต้องมาลาออก
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยลุกขึ้นมาสู้เขาก็เลยไปที่ปปช
อ๋อ
พร้อมกับเอาข้อมูลเอกสารในการเรียกรับอันเนี้ยไปแจ้งให้ปปชทราบปปชก็เลยประสานมายังปปปเพื่อ เอ่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะมีการแจ้งความ
อืม
พอเก็บรวบรวมพยานหลักฐานก็คือมีการ
อืม
พูดคุยกันในโทรศัพท์แล้วก็ มีการ ให้เอาเงิน หนึ่งหมื่นบาทไปจ่ายก่อน พร้อมกับบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้นะครับ อ่าก็ ตรงนี้เป็นเริ่มของการรวบรวมพยานหลักฐานในขั้นตอนแรก อ่าจนจนมีการนัดหมายที่จะจ่ายเงินอีก
อ๋อ
สี่หมื่น บาทก็มีการ
ครับ
วางแผนในการ ในการที่จะ จับกุมอีก ก็คือ จับกุมในขณะที่รับเงินอีกเพื่อเป็นพยานหลักฐาน
อืม
นะครับ ในในเงินก้อนแรกที่เราได้เนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย และปปชกับตำรวจหรือปปทได้ทำงานร่วมกัน
อืม
ก็เลย สรุปกันว่าให้ ให้ไปขออนุขอศาลอนุมัติหมายจับก่อน
ครับ
ในส่วนแรกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนหลังที่สี่หมื่นเนี่ยให้เป็นเรื่องของการวางแผนในการเอาเงินไปมอบในส่วนที่เหลือให้
อืม
แล้วก็จับกลุ่มพร้อมกับของกลางนะครับประมาณนั้นนะครับที่วางแผนกันไว้
พี่เต่าทำไมแผนประทุษกรรมมันแปลกๆ
นะครับ
คือที่ผ่านมาถ้าคุยกับพี่เต่าหลายๆเคสเนี่ยคือมันมีการเรียกรับคือคุยแต่แรกแล้วว่าต้องเท่านั้นต้องเท่านี้แต่รอบนี้คือยอมที่จะปล่อยเงินค่าก่อสร้างค่าดำเนินการมาก่อนแล้วค่อยมาบังคับด้วยตำแหน่งหน้าที่เอาคืนทีหลัง
คือคือผม คือผมมองผมมองว่า คนคนผู้เสียหายเนี่ยมองว่าถูกรังแก
อืม
เขาเป็นคนใต้ด้วยคนใต้เนี่ยเวลาพูดอะไรกันก็จบเลยนะแต่ถ้ามองว่าเป็นการถูกรังแกเนี่ยเขาไม่ยอมเลย
ครับ
อืมค่ะ
เขาไม่ยอมเลยคำคำพูดเดียวที่มีการจับกลุ่มมันก็คือ ไม่ไม่จ่ายลาออกไป
อืมนั่นน่ะสิ
อืม มันเหมือนหมิ่นศักดิ์ศรีกันเหมือนกันนะคะอย่างเงี้ย
ไปบีบกดดันเขาอ่ะ
แล้วแล้วแล้วคนที่นั่นคนที่สั่งเนี่ยคนคนที่บอกให้มาสั่งเนี่ย ก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับอำเภอ
อืม
ซึ่งซึ่งไม่ควรจะทำกับ
ครับ
ผู้ใต้บัญชาตัวเอง แล้วก็ไม่ควรที่จะมีพฤติกรรมในการที่ จะไปเรียกรับขูดรีดทรัพย์สินเอากับ ผู้ประกอบการและลูกน้องตัวเองซึ่ง เป็นการกระทำที่ผมว่าชั่วร้ายนะ
อืม
อืม
มากกว่าชั่วร้ายอีกพี่
ครับ
มัน
ไม่ควรนะไม่ควร
มัน
ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ
อืม
แล้วก่อนก่อนหน้านี้เขามีพฤติกรรมอย่างนี้เหมือนเหมือนกันไหมคะ
คือต้องนำเรียนว่า เราก็เช็คประวัติเขาไปไหนก็คือ เอ่อผมผมว่า ท่านเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูง
อืม
ก่อน ตั้งแต่มารับตำแหน่งใน
อืม
ในวันแรกเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีพื้นที่
ครับ
เอ่อพื้นที่ที่เป็นของเทศบาล
อ่า
แต่มีต้นไม้ซึ่งเขาปลูกไว้ยี่สิบปีสามสิบปีแล้วต้นใหญ่อะ
เออ
คือไม่รู้คิดอะไรตัดต้นไม้ของ
เอ้า
อืม
เทศบาลหมดไปเลย ทั้ง
เออ
ยกไม่รู้กี่สิบต้นเลยมั้งตัดไปเลย
ค่ะ
แล้วผมไม่รู้ตัดกี่ต้นนะแต่ตัดไปเลยมันสร้างความไม่พอใจให้กับ
เหตุผล อ่าอ่าอ่า คนพื้นที่
เอ่อ เอ่อคนคนในพื้นที่แหละ
อืม
นะครับแล้วก็เราเรา เราก็เช็คประวัติแล้วก็เป็นมีประวัติที่เอ่อหมิ่นเหม่ในข้อกฎหมาย
อืม
แล้วก็ นะครับ ด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อมีผู้ใต้บัญชาเนี่ยไม่ไม่ไม่ happy หรือไม่ค่อยพอใจเพราะว่าท่านเป็นคนที่ เอ่อไม่ค่อยพูดแล้วก็เหมือนเหมือน ถ้าจะพูดก็คือปกครองบังคับบัญชา ประชาชนหรืออยู่กับประชาชนไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมไม่ได้ใจไม่ได้ใจ
เขาเขาอยู่ในพื้นที่มานานยังคะหรือว่าย้ายมาจากที่อื่นนะคะ
อืม เป็นคนพื้นที่ไหม
ย้ายมาจากที่อื่น
เป็นคนใต้ไหม
แล้วก็อยู่แค่ปีปีเดียวแล้วก็กำลังจะถูกย้ายไปที่อื่นซึ่งไกลกว่านี้อีกนะครับ
โอ้ ก็ก็อาจจะพฤติกรรมแบบนี้นะผมว่าถึงจะ
เป็น อ๋อ
อ่ารู้สึกว่าไปอยู่ที่เกาะยาวครับเกาะยาว
<laughs> รอบนี้ไม่ต้องไปเกาะยาวแล้วไปอื่นแทนไกลกว่าเกาะยาวอีก
อ่าพังงานะครับ ครับ
ไปขึ้นศาลก่อน
ก็ ก็น่าจะยาวแล้วครับดูท่าทาง
ยาว
อ๋อ
เจอพี่เต่าเข้าไปยาว
<laughs>
โอ้แต่ว่าเป็นพฤติกรรมประมาณนี้คือไปถึงอ่ะอย่างกรณีพี่เต่าเล่าก็ตัดต้นไม้พี่เต่าแปลกเล่าให้ฟังแถวบ้านเหมือนกัน จะจะวัดจะโรงพยาบาลแถวบ้านพอเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ วัดแถวบ้านผมก็ตัดต้นไม้ครับพี่ โรงพยาบาลนี่ผมเพิ่งพาคุณแม่ไปเมื่อสองสามวันก่อนงงมากทุกทีจอดรถตรงนี้ร่มมากเอ้าทำไมวันนี้มันดูโปร่งๆเงยหน้าขึ้นไปต้นไม้โดนตัดอ๋อไปถามอีกทีก็บอกว่าเปลี่ยนผู้บริหารโรงพยาบาลแถวบ้าน
ครับ ครับ ครับ
มัน
ก็
เขา
ก็มันมันมัน
เขาจะผูกกับเรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ต้นไม้เขาก็เขาก็งงแล้วเขาเขาก็งงแล้วว่าตัดทำไม
ตัดไม้ข่มนาม
คือถ้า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 เอาเรื่องกันก็คงเอาเรื่องได้อะเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นของเทศบาลเดี๋ยว
ของหลวง
คือผมก็เลยคิดว่าสงสัยเวลามาใหม่เนี่ยคงอยากให้คนได้เห็นว่าโอเคมาเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่านี้ได้ไหมไม่ใช่มาตัดต้นไม้
ใช่ไหมคะ
ของที่มันร่มรื่นหรืออะไรที่มันสวยงามอยู่แล้วที่มันกว่าจะโตนะพี่เต่าต้นไม้ต้นนึงอ่ะ
ครับ ครับครับ
นั่นแหละ
ก็ไม่ไม่ไม่สมควรนะ
อืม
ต้นไม้ต้องยี่สิบกว่าปีอย่างเงี้ยไปไปตัดมันเป็นร่มเงาแล้วมันเป็น เอ่อเป็นสนามสนามฟุตบอลหรือสนามอะไรนี่แหละ
ถ้าจะหาผลงานจะมาหาผลงานจากการตัดต้นไม้ไปทำเอาง่ายๆเอาพื้นที่ให้สะอาดเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้ใจว่ามาลงมามาสถานที่เนี้ยอีกทีหนึ่งเนี่ยหุ้ยมันผิดหูผิดตา
ตัดหมดเลย เราเรียกสร้างสร้างความไม่พอใจให้กับ
โอ้
ประชาชนในพื้นที่
เอาเรื่องความสะอาดไปจับยังง่ายกว่าเลยมาทำไม่ยากเหมือนกันถูกไหมพี่เต่าอะถ้า
อืม
ครับครับครับ
พูดถึงตรงนี้นะถ้าอยากจะมามารับตำแหน่งใหม่ๆอยากจะทำให้คนในพื้นที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเฮ้ยไม่ใช่ตัดต้นไม้หรอก <laughs> ทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
เออ
มีอะไรอื่นทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเยอะครับ
นั่นน่ะสิพี่เต่า
เลือกทำเอานะครับ
โอ้โอ้โอ้พี่เต่าอันนิดนึงอ่ะพอผมผมก็เอาขอใช้คำแบบนี้แล้วกันรอบนี้ผ่านมรสุมไปได้แล้วแนวทางการทำงานพี่เต่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงล่ะพี่ เหมือนเดิม
ก็ทำงานต่อไง
เนาะ
ก็สารงานต่อ
ก็งานหนักเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ก็เดี๋ยววันวันจันทร์จะมีการวางกรอบ ในการที่จะ ดำเนินการจะ ไล่ หกร้อยไร่ที่รอบๆภูนับดาวนะครับมี
อ๋อ
อืม
การวางกรอบว่า มันเป็นการออกโฉนด หลายครั้งนะครับหลายครั้ง
อืม
แล้วก็หลายครั้ง หลายกรรมหลายวาระอะไรพวกนี้มันก็ต้องวางกรอบว่าเราจะ ดำเนินการตรงไหนก่อนหรือดำเนินการทั้งหมดแต่รู้สึกว่ามีการพูดคุยกันนอกรอบแหละนะครับเดี๋ยววันจันทร์จะมาคุยอีกทีว่า
อืม
เราเราจะต้องทำส่วนไหนก่อน
อ๋อ
ที่มันชัดเจนจริงๆเลยเพราะมันเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกัน
อืม
ค่ะ
เพราะมันเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกัน ทำที่มันชัดเจนแล้วก็ จะ เพิกถอนทั้งหมดหรืออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋ออ๋อ
แต่เดี๋ยวจะเป็นการวางกรอบแต่หลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันมันพอเพียงแล้วเพียงแต่เราแค่ไปแยกแยก
อืม
แยก แยกแยกทำออกมานะ
เออ
อืม
ครับดำเนินคดีกับกลุ่มพวกนี้ก่อน
เออ
อืม
นะครับเอาเอาทีละชุด
พี่ อืม
เพราะมันต่างกรรมต่างวาระกัน
นะฮะเออเนี่ย
ครับ ก็ก็คงเป็นงั้น
เออ
วันจันทร์นี่ก็ประชุมแล้วครับนัดนัดหน่วยงานปปชปปทมาร่วมแล้วนะครับ
โอ้เนี่ยพี่เต่าลุยต่อพี่เต่ามีคุณผู้ฟังฝากมาไม่รู้ว่าจะหน้างานพี่เต่าไหมหรือว่าพี่เต่าทำได้ไหมนะงานไม่ยากเลยง่ายกว่าเรื่องภูนับดาวอีกฮะบอกว่าฝากพี่เต่าให้ช่วยปราบอิทธิพลสามล้อแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์จอดแช่กีดขวางหน้าห้างแหล่งท่องเที่ยวหน้าตลาดรถจะได้ไม่ติด
อืม อ่า
ขอบคุณล่วงหน้าชาวบ้านทั้งปวง <laughs> ลงชื่อมา
ครับครับครับก็ มันเป็นอ่าถ้าถ้าถือว่าเป็นการใช้อิทธิพลหรือ ใช้อำนาจรังแกชาวบ้านก็จริงๆเรื่องแค่นี้มันก็คง โรงพักก็น่าน่าจะทำได้แต่ถ้าโรงพักยังทำไม่ได้ก็ ก็มาร้องหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
เออ
ต้องถึงมือพี่เต่า
อีก อ่า
พี่เต่า
มัน มันมันมันยังยังพอแก้ไขปัญหากันได้อยู่มั้ง
<laughs> อ่า
นะครับ
เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าถ้ามันมันมีอะไรที่มันเป็นการน่าสนใจหรือ
เออ เออ
รังแกข่มเหงจน ไม่มีใครกล้ายุ่งไม่มีใครกล้ากล้าแตะอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็ก็มาบอกนะครับก็เราช่วยอยู่แล้วนะครับมาบอก
อืม อืมอืม
เราเราถ้าเราลงไปก็คือเราก็ต้อง
ถ้าพื้นที่ยัง
ต้องใหญ่จริงๆต้องใหญ่
อ่า
เออ
จริงๆอาทิตย์พื้นที่เอาไม่อยู่
อ่า
อ่าค่ะ
คือไม่ใช่เลือกที่เล็ก
อ่าพื้นที่เอาไม่อยู่เราเราก็คงไปแก้ปัญหาให้นะครับ
ที่ใหญ่ เออ
ถ้าพื้นที่ละเว้นอ่าก็หนึ่งห้าเจ็ดพี่เต่าเนี่ยฟันแน่อ่า
เออเออ
คือคือมันไม่ใช่ละเว้นหรอกบางทีก็ทำเนี่ยแต่ทำทำไม่จริงจังแล้วมันก็ไม่
เออ
อืม
ไม่หยุด
รูปหน้าปัดจมูกนั่นน่ะสิ
เข้าใจไหม เขาก็จะทำแบบรูปหน้าปากจมูกอย่างที่ว่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักกันอะไร
ครับ อืม
อะไรกันเนี้ยมีมีความสัมพันธ์กันมันก็เลยเดินหน้าต่อไม่ได้
ได้
แต่ถ้าเป็นหน่วยงานของบชก.โดยท่านผู้จัดการเนี่ย
อืม
ท่านท่านมองว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหา ผู้มีอิทธิพลแล้วก็อะไรเนี้ยเราเราเราทำให้เราทำให้
อืม
นะครับ
เอาละพี่เต่าหมดเวลาอยากซักเรื่องภูนับดาวต่อแต่ว่าเดี๋ยวหาโอกาสใหม่ดีกว่าเพราะว่า เขาเมาส์กันว่านี่แล้วมันทำให้มีการเสนอชื่อพี่เต่าย้ายเพราะเรื่องนี้แต่พี่เต่าบอกฉันยังอยู่ฉันลุยต่อ <laughs> ไม่
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยังเดิน
เกี่ยวนะ
ยังเดินหน้าต่อ พี่เต่ายังตอกย้ำเดินหน้าต่อวันจันทร์ประชุมเลย
ยืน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  ยืน ยืนยันยืนยันยืนยันไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับภูนับดาว
อ่าค่ะ
โอเค
อ่
นะครับยืนยัน
อ่ะพี่เต่าดีใจนะที่ยังอยู่ที่เดิม
า ค่ะ
ก็
ครับ
ขอบ
แฟนๆอยากให้มาคุยบ่อย
ก็ขอบคุณ พี่บอยพี่เปิ้ลนะครับ
ค่ะ
ที่ให้กำลังใจ
ๆครับพี่เต่า
ขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะส่วนวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับ